Hello สวัสดีครับมาพบของว่ามินิแคทเกมเมอร์ครับ วันนี้จะมารีมาเล่น แบบที่มีชื่อว่า เอ้ย <laughs> เล่นเซิร์ฟฝรั่ง นี่เป็นเซิร์ฟที่ plugin อะไรวะ อะไรเกมเกมเนี่ย ไอ้ช่างแม่งเหอะ ก็มีอยู่ว่า ไม่ตาย ห้ามตาย อันนี้ผมก็ ก็เซิร์ฟนี้ก็ฮิตเหมือนกัน มีคนเล่นเยอะด้วย หมายความก็ใช้ได้ plugin ก็ ก็ใช้ได้อยู่ครับ เออ เออ no no team ซึ่งผมก็ <laughs> ลุยแล้วกัน โอ้โห มาถึงได้ของดีแล้ว โอ้โห ของดี ดาบหินก็ถือว่าเป็นของดีที่สุดในในในนี้นะครับ แบบดีที่สุด อภิมหาดีอะตีแรงที่สุดอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดไปทิ้ง โอ้โห แบบเก็บไปทีแบบกูหมดอนาคตเลยอะ หมดอนาคตในการเล่นต่อ ก็ ก็ <laughs> สำหรับเสียงแทรกก็ อาจจะมีเสียง การ์ตูนเสียงโทรทัศน์อะไรแทรกนะครับ พอดีอันนี้ผมทำตอนเช้า โอ้ยโจโจโจ ไม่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 เอาเอาเอา ไม่ร้อน นายนายเราเมียจะให้ นี่ โจทย์ครับโจทย์โจทย์จะไปไหน นี่ double kill เอ้ย kill หนึ่งแล้ว ไปเรือน้ำ เออ ยึดให้หมดครับ อุ๊ย อย่านะเฮ้ยอย่านะเฮ้ย ผมไม่พร้อมบวก รองเท้า โซ่จะดีกว่า เฮ้ยนั่นไง เจียจำครับเจียจำเจียจำ อง เฮ้ยเฮ้ยเล่นธนูเกียน แล้วมัน นี่เต็มตัว ถ้าใครอ่ะเล่นกับผมก็ เดี๋ยวผมเอา Ts สามกับ IP เซิร์ฟนี้มาให้คนเล่น จะได้มาเป็นทีมเดียวกัน เออ เฮ้ยเอ้ยโจทย์โจทย์ มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน ลาทำนี่คือการลัดช็อต ไปไหน ไปไหน มึงไปไหน เออ เฮ้ยโยนทิ้งผิด เฮ้ยโยนผิด ไอ้เหี้ย อืม จะขออนุญาตสักครู่นะครับ เปลี่ยนภาษาหน่อยอ่าน รอดูคนนก เอาไปกลับที่เมื่อกี้ ตอนมีคนตาย เอ้ย ของดี ของไม่ดีก็ทิ้งไป ร้านมีคนตาย ของอากาศ ปะ เจ้าของดีแก ชกชิง ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ต้องเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวมีคนมาโด มองหลังก่อน เสียวตูด ต่อไปก็คือเราต้องไปตรงกลาง เพื่อไปอัปเกรดชุด เดี๋ยวเวลาหมดแล้วไม่มีของดีๆ โอ้โหเซ็งเลย อืม ไม่กลัวหลัง นี้สมานนี้ก็ต้องแบบอาหารเต็มไว้ก่อน เดี๋ยว เออเออเออ เออแล้วก็มีขนมปังมาเยอะแยะ นาฬิกามันจะทำอะไร เอามาไม่มีประโยชน์อะไรเลย ได้แค่มองทิศ ขึ้นไม่ทันหรอว่า อุ้ยยุงกัด เฮ้ยเอ้ยโจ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  เอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาติดหัว ยังครับยังไม่พร้อม ทางขึ้นอยู่ตรงไหนวะ อืม เทเลย โอเค อุ้ยแหลมคมหนึ่ง ช่าง ไม่คุ้มเฮียอะไรซะจริงๆ ไปหาดับเบิลต่อ เฮ้ยได้ไงโจทย์ ไม่มีอะไรดีเลย เราต้องเดินรีบหนีอย่าแม่งไอ้พวกที่แม่งได้ยินเสียงฟ้าผ่าอย่างนี้ มา ทิ้งของจำเป็น ซึ่งตอนนี้ของแล้วก็พอคงจะพร้อมแล้ว เออ ปิดเลย โอเค